อ๋อก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ เอช ดี ซี จี Special Day Cast Gaming นะอยู่ผม นายอัลฟานะ วันนี้จะมา cast เกม Rome สอง Total War นะ เกมนี้ก็ซื้อมาจากเว็บ เว็บ gamer dot com นะ เป็นเกม แผ่นไม่แท้นะ แต่ว่าคุณภาพเนี้ยติดตั้งเสร็จก็เล่นได้เลยนะ โดยไม่ต้อง crack นะ ครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Rome สองนะ บอกไว้แล้วนะ โอเค ก็คงขอไปด้วยที่หายไปนานนะ ก็ไม่ค่อยได้ ลงคลิปสักเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยว่างนะ งานก็เยอะนะ ไม่อยากเป็นดินพอกหางหมูนะ โอเคโหลดแคมเปญเอ้ย ไม่เอาไม่เอา แต่ไม่เล่นแบบแคมเปญนะจะเล่นแบบ historical battle นะ เป็นหรือประวัติศาสตร์ตามประวัติศาสตร์จริงที่ ยังไงฮะตามประวัติศาสตร์จริงที่รบได้รบนะ จะเอาอะไรเยอะ Chapter Tettelbach Fortress คาเทงโก อันนี้ที่คาเทสนะ ถ้าใครรู้จักคาเทสนะ เป็น เป็นยังไงเป็นคู่อริโรมนะ อันนี้นายแม่น้ำไนล์ที่อียิปต์นะ อันนี้ราฟิไอราฟิเอนะ โอเค เนี่ยเป็นที่ที่ กษัตริย์อเล็กซานเดอร์ได้ รบกับ อะไรนะ ช่างแม่โอเคเราจะเล่นแม่น้ำไนล์โอเค เอาระดับ easy ดีกว่านะ เล่นกากผมเล่นไม่เทพนะ โอเค อย่าถือว่าอย่าว่ากันนะ โอเค start battle โอเค
It was forty-seven B C, and Cleopatra the seventh and Ptolemy the thirteenth
สี่สิบเจ็ดปีก่อน คริส คริสต์ศักราช
vie for the throne of Egypt.
คลีโอพัตรา
Julius Caesar supports Cleopatra,
เนี่ยจูเลียสซีซ่านะที่ว่าได้
but is outnumbered and besieged in
ลงรักคลีโอพัตคลีโอพัตรานะก็พี่ แล้วก็จูเลียสซีซ่าได้เสียชีวิตลงนะ แล้วก็
Mithridates of Pergamum
คลีโอพัตพัตรา เพตรานะก็ได้แต่งงานใหม่กับ
marches into battle for the Legion.
มาร์คแอนโทนีนะตามประวัติศาสตร์นะ
Ptolemy intends to
ผมชอบวิชาประวัติศาสตร์ที่สุดเลยนะ โอเค อันนี้กองทัพของโรมนะ อันนี้กองทัพของอียิปต์นะ มีทัพช้างด้วยนะ ของเราก็มีนะ โอเค รอมันโหลดสักพักนะ แคปก็ขอ โอเคก็เข้าสู่ตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับ Start Battle โอเค เดือน February เดือนกุมภาพันธ์ สี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาลนะ
Forces with his allies and is marching on
จูเลียสซีซ่านะ ได้ยกทัพมายัง
Ptolemy's position is fortified.
อียิปต์นะ แล้วก็กองทัพอียิปต์ก็รอกองทัพ
His hilltop camp is guarded by
อยู่นะ รบกันที่แม่น้ำไนล์นะ โอเค
steep terrain to the
ไปไปไป
General! General!
โอเคครับ โอเคอันนี้กองกองทัพเรือนะมันสามารถแบ่งแยกกันได้นะโอเค ข้อดีของภาคนี้ครับผมชอบมากนะโอเคเราจะยกทัพไปตีป้อมตีหลังนะตีด้านหลังนะโอเคไป อันนี้ก็เครื่องยิงหินนะ เครื่องยิงหินไม่สามารถลงได้นะก็ยิงบนนี้นะยิงบนฟ้าโอเคยิงใส่ทัพนูนะ แล้วก็กองทัพเดินตีนนะ <laughs> ให้มันไปลงกันนะโอเค แล้วก็ บนบกมีกองทัพอะไรบ้าง ไม่มีเครื่องยิงนะ ก็มีพวกกองทัพ ทหารราบทหารม้าทหารช้างอันนี้ก็ทหารอูฐนะ โอเค อืม กองทัพมีมีอะไรบ้างเลย มีรถม้านะมีเครื่องยิงธนู ทหารม้าทหารราบ ทหารธนู ทหารหอกมีปะ ไม่มีนะมีไหมมีไหม ไม่มีทหารหอกแต่มีทหารดาบอ่ะ แบกว่ะอันนี้ทหารอูฐนะ สำรวจก่อนนะแล้วก็ตรงนี้อะไร รถม้า ทับทับช้างนะโอเค แล้วก็เครื่องยิงหินอยู่ไหนเอ่ย ทำไมไม่ยิงอ่ะ ลงได้เหรอวะ โอเค ยิงดิ อืมไม่ยิงโอเคอ๋อจอดตรงนี้นะจอดตรงนี้จอดตรงนี้โอเค ตรงนี้เดี๋ยวนี้โอเค ไปไปไป โอเคถ้ากดตรงนี้จะเล่นการพายนะโอเค เห็นไหมเห็นไหมโอ้เร็วโอเค ทำยังไงดีวะ เอาสองทัพไปเสี่ยงก่อนนะโอเคครับจัดทัพอย่างนี้ หากใครรู้จักกลยุทธ์ของโรมนะที่ว่าป้องกัน ฝ่ายธนูนะเนี่ย ชอบมากนะ กลยุทธ์แบบนี้นะผมชอบที่สุดเลย โอเค มาจากตรงนี้นะแล้วก็เฮ้ย โอ้ยโดนยิงอ้ว ตายไหมไม่ตายสักคนนะโอเค เร็ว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 จัดจัดทัพจัดทัพเร็วจัดทัพก่อน จัดทัพเร็วจัดทัพจัดทัพ โอ้ยโอ้ย จัดทัพเร็วจัดทัพโอ้ยอุ้ยตายอีกคนละ ยังไม่ตายสักคนโอเคเร็วเร็วจัดทัพจัดทัพ จัดทัพเร็วจัดทัพ จัดทัพจัดทัพโอ้ย โอ้โหโอ้ย ตายแล้วห้าคนโอเคเร็วเร็วใช้กลยุทธ์นูนะป้องกันโอเค ใช้ด้วยใช้ด้วย อ้าวมาจากไหนวะโอ้ยตายอ่ะ โอ้ยมาโอ้โหโดนอ้อมหลังด้วย กูไม่เห็นนะ โอเค ทัพนี้บุกเลย บุกเลยครับบุกเลยบุกเลยไป เดี๋ยวกองทัพนี้ก็ยิงนะยิงยิง โอ้โห โดนอ้อม โอเค กองทัพเนี่ย ยังเดินกันอยู่โอเค โอเคครับ ไปไปไปเร็วเร็วอ้อมหลังก่อนอ้อมหลังอ้อมหลัง โอเค มาเร็ว กองทัพนี้ก็โดนล้อมแล้วนะ ไอเนี้ยยิงอยู่ยิงไหมโอเคยิงอยู่ปุ๊บ โอ้โห โอเค ใช้ลูกไฟแล้วลูกไฟ โอเคเราสามารถยิงได้นะยิงได้โอเคเนี่ยผมชอบมาก เหมือนในนู้นเลยฮะโชกุนนะเออ โอเคมามามา มามาเดี๋ยวนะ อุ๊บเอา อือ โอ้ลงน้ำโอเคเอามาใหม่ เอา หนักกว่าเดิมอีก มาเร็ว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  เออ โอเค อีกนัดเดียว เออ เออโอเค อ้าว <laughs> เลือกตัวเองโอเคให้มันยิงเอาเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวพามันถอยก่อนพามันถอยก่อนถอยก่อนเร็วโอเคถอยก่อนถอยก่อน พยายามกองทัพนี้ก็ จัดกองทัพนู้นหน่อยฮะกองทัพธนูยักษ์นะ โอเค เออ อุ้ย โอ้โหตายเยอะเหมือนกันโอ้โห ปุ๊บไม่โดนโอเค แรงเหมือนกันนะ ดูหน่อยด้วย โอ้โหตายหมดแล้วนะโอเคเรือล่มนะ เร็ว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  โอเค โอเคครับเตรียมใช้โหมด เดี๋ยวให้เข้าระยะประชิดนะเราจะใช้โหมด use the whip นะ เร็ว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  โอเค ใช้โหมดเลย โอเคโจมตีทับอุดเลย ปุ๊บ เออโอ้โหตายมะนาวโอ้โห โอเคครับทัพอูฐพ่าย โจมตีทัพมาทัพมา อ้วอ้วอ้ว ตัวลากไปไหนวะโอเค กองทัพ โอเคครับ สำหรับกองทัพก็ยิงนะโอเคไป โอเคมาครับคางเนี่ยฮะ ได้เวลาแล้วโอเค ไปเลย แล้วก็ทัพช้าง โจมตีฮะโอเค ตอนนี้ทัพทัพทัพมันกำลังแตกกระเจิงกันนะ โอเคทางทั้งหมด ลุยมากเลยโอเค ลุยมากเลยฮะโอเคไป ตีให้หมดนะทุกทัพเลย โอเคครับทัพนี้ เลิกใช้หมดโอเค โอเคครับ โอ้โหเนี่ยทัพหกเนี่ยทัพหก เนี่ย โอเค ดูหมดนะดูโอเค ไปเลยไปไปทัพป่าไปโอเค ของทัพนี้กำลังเดินทัพกันเต็มเลยนะ ศึกนี้ใหญ่จริงๆ โจมตี โอเคครับโอเคครับโจมตีทัพนี้โอเคจัดไป ใช้หมดโอเค ฟูฟูฟูเดี๋ยวชักดาบบอกว่าอืมไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง ตายตายเออชั่วเบื่อเบื่อปะทะกันแล้วโอเค เสร็จไปทัพหนึ่งโอเค เอื้อเอื้อโอเค ศึกครั้งนี้เราเป็นชัยฝ่ายชนะแล้วนะโอเคครับกองทัพยังมีเต็มโอ้ไอ้นี่ยังตามกูอีกโอ้ยิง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  ยิงมัน จับเลย อ้าวกำไม่โดนโอเคเอาใหม่ใหม่ นี่ โอเค โจมตีโจมตีมาเลย โอเคครับทัพนี้ก็กำลังจัดการกันอยู่ไม่เป็นไร โอเคครับทัพนี้ก็โจมตีเลย เพื่อเพื่อโอ้โห โอเค จัดแม่งเลย โจมตีมากเลยโอเค เยี่ยม โอเค โอเคครับโอ้โห จัดกันเต็มเลยโอเคไปทางนี้ไปทางนี้มั้งโอเค โอเคครับทัพนี้มาแล้วโอเค ชนมากเลย
Ptolemy's army has been put to the sword, and word has it that he himself has met his end at the bottom of the Nile.
ชนมากเลย เยี่ยมเราเป็นฝ่ายชนะนะเมื่อชนะแล้วโอ้โหสุดยอด สุดยอดนะโอ้โห end battle เลยโอ้ชนะ เยี่ยม ชนะอย่างเฉียดฉิวนะโอเค โอเคครับยังไงก็ขอจบไปเพียงนี้เราฝากไลค์และ subscribe ด้วยนะค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปหน้าผมจะมาลบที่คาเชงโก้นะโอเคครับยังไงเนี่ยก็จบไปเพียงนี้ครับขอบคุณที่รับชมและฝากไลค์และ subscribe ด้วยนะค่อยเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย